อยากให้แนะนำวงตัวเอง
あのまずですね、皆様の、あのバンドの紹介、はい、お名前です。自己紹介。
はい、ขอบคุณครับพวกเรา MIKAGE PROJECT um, he is um, play shamisen and singer Sho Asano.
สำหรับที่นะคะชื่อโชอาซาโนะนะครับเล่นเครื่องดนตรีชามิเซ็นครับ
And he play Koto Takashi Homa.
ค่ะคุณทากาชิโฮมะนะครับเขาเล่นเครื่องดนตรีโคโตะครับ
Hi, uh, my name is Koki Sato, and shakuhachi player and shinobue player, MIKAGE Project leader. よろしくお願いします。
ค่ะ ผมเองครับผมเป็น leader ของวง MIKAGE Project และเล่นครุยชักุฮาจิและครุยชิโนบุเอะครับ
สวัสดีค่ะรัศมีนะคะ หรือที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งรัศมีสารโซค่ะ
あの民謡について教えてください。簡単にコンセプト。
はい。
民謡自体。
民謡のコンセプト。
はい。
えー日本の民謡は人々の暮らしにとても密接な音楽です。いろんな作業をしながら歌ったり、お祭りで歌ったり、えーそういった僕たちの生活にはなくてはならない音楽です。
ค่ะมินโยหรือบทเพลงดั้งเดิมของญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ใกล้ชิดกับชีวิตของประจำวันของญี่ปุ่นครับมินโยถูกเล่นถูกร้องเพลงในเทศกาลต่างๆของญี่ปุ่น หรือตอนที่เวลาทำงานนะคะทำงานออกไปทำงานกันก็คือร้องเพลงมินโยด้วยกันครับ
การแสดงวันนี้ค่ะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์มาเล่นให้ชมในให้ดู
今日のコンサートでですね、皆さんを驚かせるような仕掛けっていうのはご用意されていますか？
特にはないんですが、あータイならではの曲も用意しておりますので、
ก็
乞うご期待ください。
ก็ตอบยากครับ แต่ก็คืออ่าพวกเราก็เตรียมเพลงพิเศษสำหรับอ่าคอนเสิร์ตในกรุงเทพขอโทษค่ะในเมืองไทยครับ
สำหรับแป้งเองนะคะ ก็ยังคงความแป้งก็เป็นอีสานร่วมสมัยอยู่แล้ว แล้ววันนี้ก็จะเป็นกลิ่นอายใหม่แบบนึงที่ได้ร่วมแจมกับมิคาเงะด้วยนะคะ ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในด้านของบ้านของอีสานแล้วก็
いうセッションをしたりして、
ทางญี่ปุ่นค่ะ
ยังไงบ้างคะ
やってどうですか？
อ่าดนตรีญี่ปุ่น
ตอนแรกเลยได้ฟังก็ชอบคือชอบเสียงพลังเสียงของ นักร้องนะคะ แล้วก็วงที่มีเครื่องเครื่องเล่นพื้นบ้านที่ดูแล้วแบบ
最初は
น่ารักมากแล้วเรารู้สึกอยากรู้จักมากขึ้นก็เลยอยากร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะ
楽器に対して人が
อ่าอยากให้พูดถึงความรู้สึกได้เข้ามาร่วม collab กับเพลงบ้านของ
あ、イサ、あ、ラサミイサンソウルใช่ไหมคะとラサミイサンソウルさんと一緒にコラボレーションしてどうですか？
はい、そうですね。あのー、日本にも剣、剣と似ている、まあ、同じ先祖、笙という楽器があります。けど、あの、剣のように音が大きくないので、室内で演奏されることが多いんですが、もう今日は一緒に、もう曲としてはかなりファンキーな曲の中でも伝統楽器が鳴り響いているというのが、そのタイの音楽に対してすごく驚きました。
ค่ะอ่าก็คืออ่าที่ เรื่องดนตรีพื้นบ้านของอีสานเนาะมีแคนใช่ไหมคะมีแคนค่ะที่ญี่ปุ่นก็มีคล้ายๆกันนะครับเขาเรียกว่าโชว์ครับแต่ก็อ่าโชว์กับแคนนะคะแตกต่างกันนิดนึงว่าอ่าโชว์ไม่มีความเสียงดังขนาดนั้นไม่ได้เล่นแบบนั้นเขาแล้วมันจะแบบเสียงไม่ค่อยเสียงดังค่ะแต่ก็แคนนะคะเป็นเขาแล้วมันเสียงดังมากได้แล้วคือเมื่อกี้เมื่อคืนนะครับผมก็ได้สอนกับ ขอโทษค่ะรัศมีอีสานโซแล้วรู้สึกว่าอุ้ยเสียงดังแล้วก็จะเร่ง กดแรงฟังกี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยผมประทับใจที่ นำเครื่องดนตรีดั้งเดิมใน สมัยร่วมสมัย แบบร่วมสมัยได้นะครับ ประทับใจที่ นำเครื่องดนตรีดั้งเดิมใน สมัยร่วมสมัย แบบร่วมสมัยได้นะครับ
ปกติเขาเคยฟังเพลงพื้นบ้าน ของประเทศไทย
あのタイの伝統音楽って今まで聞いたことありましたか？
はい。聞いたことあります。
多分みんなそれぞれコラボレーションも経験あると。
はい。
あ、ก็ เคยครับแต่ก็คือ แต่ละสมาชิกนะคะแต่ละนักดนตรีค่ะเขาเคยมี collaborate collaborate กับชาวไทยนักดนตรีไทยอยู่แล้วครับ
อยากให้ฝากคอนเสิร์ต นี้แล้วก็ฝากผลงาน บ้างที่
あのタイのファンクラブの皆さんに何かお伝えしたいお知らせなどございますか？
タイにファンクラブがあるんですか？
あ、あのファンの皆様は見てくださってる方に。
あ、ファンの皆さんに、あ、失礼しました。はい。
เขาบอกว่ามีมีแฟนคลับของผมแล้วนะครับ
あ、そうです。
ตกใจ
はい、えーとですね、我々 MIKAGE PROJECT は日本の民謡を日本のみならず世界に伝えていくというプロジェクトのコンセプトのもとに、えー、発足したプロジェクトなので、今回初海外ということで、初めてがタイということで、本当に数日間過ごさせていただいたんですけれども、美味しいご飯と景色もたくさん過ごさせていただいて、またタイの人たちのお人柄にも触れさせていただいて、感謝の気持ちを込めて、今日最後の日なので、えー、最後の日もタイで楽しみたいと、最高の夜にしたいと思ってます。
ค่ะพวกเรา MIKAGE Project นะคะก็คือเป้าหมายทั้งหมดก็คือเผยแพร่ แนะนำมินโยหรือบทเพลงดั้งเดิมของญี่ปุ่นให้กับทั่วโลกนะครับเนาะ ไม่ว่าเฉพาะที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วครั้งนี้ก็คือเป็น ครั้งแรกที่ได้คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศนอกญี่ปุ่นนะครับสำหรับวงนี้นะครับ เลยตื่นเต้นมากนะครับแล้วเมืองไทยก็คือที่แรกสำหรับของ MIKAGE Project ครับแล้วอยู่เมืองไทย สักสี่ห้าวันแล้วก็ได้ ทานอาหารไทยอร่อยมากแล้ววิวก็สวยแล้วก็คนก็น่ารักมากครับผมผมรู้สึกประทับใจแล้วขอบคุณทุกทุกท่านในชาวไทยนะครับประเทศไทยครับ ในวันนี้ก็คือจะเล่นดนตรีที่คอนเสิร์ตในคืนนี้ก็คือเป็นจะอยากจะบอก ขอบคุณทุกท่านในประเทศไทยครับ
คือฝากผลงานฝากคอนเสิร์ตวันนี้ใช่ไหมคะก็ยังไงก็ลอง ฟังดูนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นสิ่งใหม่ของแป้งแต่ว่าคือก็ได้ฟังเพลงญี่ปุ่นเพลงพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ย บ้างคราวนี้ก็วันนี้ได้ร่วมแจมร่วมร้องเพลงด้วยกัน แล้วก็มีเครื่องดนตรีอีสานที่วง ได้ได้ได้นำมาเป็นแคนพิณนะคะ ก็คงจะได้อะไรใหม่ๆเยอะจากโปรเจกต์นี้นะคะ
ありがとうございました。
ありがとうございました。